โอเคครับ ไป น่าจะเจอจอมมันบู
なんか嫌がんな。
ร่างเตี้ยแล้ว
さっさと片付けちまうか。おい、ブーの様子がおかしいんじゃねえか。
ปึ๊บ หลังจากนี้จะเริ่มการต่อสู้ครั้งสุดท้ายกับบูพร้อมแล้วหรือยัง ยังไม่พร้อม เตรียมพร้อม เตรียมพร้อมดิ พร้อมบวกนะครับ อ่า เราจะได้เจอกับบูร่างที่โหดที่สุดแล้ว อ่ะ
お、おい、
เฮ้ยเบจิต้า
ベジータ、これ気が増えてるんじゃねえか。
นี่มันพลังเพิ่มขึ้นกว่าเดิมใช่หรือเปล่า
がーうわ
そ、そんな、
อะไรกัน
まさか、
หรือว่า
も、戻ってる。
คือร่างเดิม
戻ってる。
คือร่างเดิมเหรอ
どういうことじゃ。
หมายความว่าไงเนี่ย
ビビディの作り出した魔人ブーは
จอมมาร บูที่บิบิดี้สร้างขึ้นมาเพื่อเป็นจอมมารชั่วร้าย
邪悪そのもので、ビビディ本人の手にも負えない失敗作だったのですが、
เป็นผลงานประดิษฐ์ที่ล้มเหลวซึ่งแม้แต่บิบิดี้ก็รับมือไม่อยู่
温和な大海王神様を吸収することで、
แต่เพราะมันดูดกลืนท่าน
なんとか
ไดไคโอชินผู้สุภาพอ่อนโยนเข้าไป
コントロールできるようになったのです。
ภายหลังจึงสามารถควบคุมได้
ということはじゃ、
ก็หมายความว่า
今のあの
จอมมารบูตัวกระเปียกนั่นในตอนนี้
小さな魔人ブーは最初のい
คือ จอมมารที่ร้ายกาจตัวแรกสุดนะสิ
一番厄介なやつじゃと。
はい。
โอ้โห
吸収によってパワーを減らしてまで手に入れた心が
จิตใจที่ได้จากการดูดกลืนผู้คนจนถึงยอมลดพลังของตนลง
また元に戻ってしまった。
ได้กลับสู่สภาวะเดิม
自制心が全くない
กลายเป็นปีศาจร้าย
悪そのものの存在に。
ที่ไร้ซึ่งจิตสำนึกใดๆทั้งสิ้น จอมมารบริสุทธิ์
なんだあれ。
นั่นอะไรน่ะ
な、何を。
เฮ้ยทำอะไรอะ
あ、危ねえ。
เกือบไปแล้ว
あの野郎、
เจ้านั่นอยู่ดีๆก็จะเป่าโลกนี้ให้กระจุย
いきなり地球をぶっ飛ばそうとしやがった。
ふざけやがって。
ทำอะไรบ้าๆ
おいブー、
เฮ้ยบู
この星をぶっ飛ばすのは貴様の勝手だがな。
ถ้าแกอยากจะทำลายดาวดวงนี้ ก็เชิญตามสบายเลย
俺たちと戦ってからにしたらどうだ。
แต่เอาไว้หลังจากสู้กับพวกฉันก่อนได้ไหมล่ะ มันฟังเข้าใจหรือเปล่า กี้ เฮ้ย เฮ้ยท่าไม่ดีแล้ว
なの跳ね返せねえぞ。
ใหญ่ขนาดนั้นซัดกลับไม่ได้หรอก เฮ้ยโลก
み、みんなを
ทุกคน
ベジータこっちだ。
เบจิต้าทางนี้
みんなと瞬間移動する。
เคลื่อนย้ายข้ามมิติไปกับทุกคน ต้องหนีแล้ว เฮ้ยซาตานเดนเด้
はっ、捕まれ。
ได้ช่วยจับให้ดีนะ เอาแล้วพวกโกฮังอะ
だ、ダメだ、
ไม่ไหว
間に合わねえ。
ไม่ทันแล้ว
こんな一瞬じゃ瞬間移動できねえ。
แค่เสี้ยววินาทีแบบนี้เคลื่อนย้ายข้ามมิติไม่ได้แน่
あっ
เฮ้ย ท่านไคโอชินมาช่วย เอา โอ้ โห หายเลย ดาวโลก มาแล้วครับ บทที่ยากที่สุด ในเกมนี้ใน story ปกติไม่รวม ดีแอล
よ、よかった。間に合ったか。
ซี ลงอกไปทีทันเวลาพอดี
オラたちは間に合ったが、
พวกเราหนีทันก็จริง
地球や
แต่โลกกับพวกโกฮัง
ご飯たちは。
カカロット、
คาคารอต
貴様、
แก
なんでこんな奴らを先に助けやがった。
ทำไมถึงช่วยพวกนี้ก่อนล่ะ
あ、あの、
เออ
ち、地球は？
แล้วโลกล่ะ
消えてしもうたよ。
แหลกสลายไปแล้ว
こっぱみじんじゃ。
เป็นผุยผงเลย ชิ
地球が消えたって。
โลกแหลกสลายไปแล้วงั้นเหรอ
はは、何を言ってるんだ。
ฮ่าฮ่า พูดอะไรน่ะ
あるじゃないか、ここに。
ยังอยู่ไม่ใช่เหรอ ที่นี่ไง
あ、
อ๋อ
そうか、やっとわかった。こいつは夢なんだ。
งั้นเหรอ ในที่สุดก็เข้าใจแล้ว นี่เป็นความฝันสินะ
はは、そうだ、夢だよ、夢。
ฮ่าฮ่า ใช่แล้วความฝัน นี่เป็นความฝัน
カカロット、
คาคารอต
貴様はあんなバカの代わりに
แกกลับช่วยเจ้าบ้านั่น
せっかく助けた仲間を
แต่ปล่อยให้พรรคพวกที่อุตส่าห์ช่วยออกมาต้องตายไปหมด
見殺しにしやがったんだぞ。もう地球も死んだ連中も
ทั้งโลก ทั้งพวกที่ตาย
二度と戻れない。
มันมีทางกลับมาอีกแล้ว
頼みの綱のドラゴンボールも
ดราก้อนบอลที่เป็นที่พึ่ง
地球と共に消えてしまったんだ。
ก็หายไปพร้อมกับโลกแล้ว เออจริงด้วย
な、なに？ドラゴンボール？
อะไรนะ ดราก้อนบอลเหรอ
な、なんで地球にドラゴンボールがあったんじゃ？
ทำไมถึงมีดราก้อนบอลอยู่บนโลกล่ะ
あれは真面目なナメック星人だけに許された、い、いわば反則技みたいなもんじゃぞ。
นั่นมันอนุญาตให้เฉพาะชาวดาวนาเมก ผู้เอาจริงเอาจังเท่านั้นนี่ อย่างนี้เท่ากับว่าเป็นการแหกกฎเลยนะ
そ、そうだ。
จริงสิ
僕の故郷のナメック星に行けば、
ถ้าไปดาวนาเมกบ้านเกิดผม
新しい最長老様が
คิดว่าท่านผู้เฒ่าสูงสุดคนใหม่
きっとまたドラゴンボールを作ってると思いますよ。
จะต้องสร้างดราก้อนบอลขึ้นมาใหม่ได้แน่นอนครับ
戻れますよ。地球も
ต้องกลับมาได้แน่ๆครับ
ブーに殺されたみんなも。
ทั้งโลกแล้วก็คนที่ถูกบูฆ่า
ナメック星ですか。
ดาวนาเมกเหรอ
私ならこの海洋深海と
ถ้าสามารถเคลื่อนย้ายข้ามมิติระหว่างโลกไคโอชินนี้กับดาว
下界の星々との間を瞬間移動ならできますよ。
เอ้ยกับดวงดาวในโลกมนุษย์เบื้องล่างได้นะ
いざ、やった。
ดีเลย ชัยโย
あ、ご、ご覧なさい。
ดูสิครับ
粉々になった魔人ブーが元に戻りますよ。
จอมมารบูที่เป็นเอ้ย ที่ไม่ใช่ดิ ขออภัยอ่านผิด ที่ป่นเป็นผงกลับมาเป็นแบบเดิมแล้ว
おい、お前のポタラを Goku たちにやるんじゃ。
เฮ้ เอาปอตล่าของเจ้าให้พวก
もう一度合体すればあんなの楽勝じゃろ。
Goku ใส่สิ ถ้ารวมร่างอีกครั้งต้องชนะได้สบายๆแน่
あ、は、はい。
ครับ
いや、そいつはもういいよ。
ไม่ต้องใช้เจ้านี่แล้วแหละ
やっぱそいつはさ、
อย่างว่าเจ้านี่
オラたち向きじゃねえんだ。
มันไม่เหมาะกับพวกเราหรอก
自分一人の力だけで戦えてんだ。
อยากต่อสู้ด้วยพลังของตัวเองมากกว่า
あいつももう合体してねえんだし。
หมอนั่นก็ไม่ได้รวมร่างแล้วด้วย
よく言ったな、カカロット。
พูดได้ดีเลยคาคารอต
それこそがサイヤ人だ。
นั่นแหละชาวไซย่า นั่นนะ จุดเด่นนะครับของชาวไซย่าคือเหลิง อุ้ยมันว้ามานี่เลย บู
ひえ。
なんであいつがここへ。
ทำไมเจ้านั่นถึงมาที่นี่ได้
あの野郎、
เจ้านั่น
さっきの瞬間移動を見て、
เห็นการเคลื่อนย้ายข้ามมิติเมื่อกี้นี้
あんな一瞬で技は真似やがったな。
แค่เพียงพริบตาเดียว มันเลียนแบบได้แล้วสินะ
まあいい。
เอาเถอะ
どっちにしてもやるんだ。
ไม่ว่ายังไงก็ต้องลงมืออยู่แล้ว
ここで終わらせてやる。
เอาให้จบที่นี่เลย
頼む。
ดาวมึงพังแน่
みんなを連れて、
ท่านท่านไคโอ
どっかの星へ行っててくれ。
ช่วยหน่อยนะ พาทุกคนหนีไปที่ดาวไหนก็ได้
は、はい。
ครับ
えー、くそ、
เอ๊ะให้ตายสิ
しょうがないやつらじゃ。
เจ้าพวกเหลวไหลนี่
こ、この海洋深海はめったなことでは壊れません。思いっきりやれ。
ไปเอาเถอะ โลกไคโอชินนี่ไม่พังง่ายๆอยู่แล้ว สู้ให้เต็มที่เลย
が、頑張って。
พยายามเข้านะ
あ、しまった。
อ่ะแย่แล้วสิ
あのサタンとかいう人間を
ลืมพามนุษย์ที่ชื่อซาตานอะไรนั่น
忘れてきてしまいました。
มาด้วยซะแล้ว
かまわん、ほっとけ。
ไม่เป็นไร ปล่อยไปเถอะ
よし。
どっちから行く？
เอาละ ขายไปก่อน
見ようぜ。
ตัดสินกันเลย
ケンポン。
เป่ายิงชุบ
よっしゃー。
ชิ
この目で見せてもらうぞ。
ขอดูด้วยตาตัวเองหน่อยเถอะ
スーパーサイヤ人スリーというのを。
ซุปเปอร์ไซย่าสามอะไรนั่นน่ะ
ああ。
เออ
行くぞ、ブー。
เอาแล้วนะ บู เอ้า อะไรมึง
ん？あ、
หลับ
ね、
ฮะ
寝てやがる。
หลับอยู่หรือนี่
やろ
จะบ้า
う。なめやがって。
บังอาจมาดูถูกกันได้
いよいよ始まるか。
โอ้โห เวล
全宇宙の命運をかけた
สิ่งสุดท้ายที่มีชะตากรรมของจักรวาลทั้งมวลเป็นเดิมพัน
最後の戦い。
行くぜ。
เข้าใจพูดดีนี่เบจิต้า เดี๋ยวนะ คิว ไม่ดีแน่ อัดพลังขึ้นเต่าเลยดีกว่า เชี่ยเมื่อกี้หลอนเหมือนเหมือนมันเหมือนมันจะสวนอะไรมาเมื่อกี้ เอ้ยต้องเล่นไอตัวกิกกี้ก่อนมันน่ารำคาญ เออไอตัวกิกกี้ยังตายง่ายอยู่ อารมณ์ก็เหมือนกับเซลจูเนียร์ แบบเนี้ย เอ้ยไม่ใช่เซลจูเนียร์ดิไอเซลที่ว่ามันใช้ท่าแยกร่างออกมา ที่เราต้องจัดการพวกตัวกิกกี้ของมันก่อนนะครับ เอ้ยแล้วมันจะค้างหน้านี้นานไหมเนี่ย อุ้ย โอ้ สมแล้วเป็นบอสตัวสุดท้าย
やろう。ふざけやがって。
ต้องเล่นตัวนี้ก่อน อุ้ยท่าอะไรเนี่ยเฮ้ย ออกไป เอ้ยออกไป อ่าเหลือเหลือแค่แกแล้วสินะ พลังขึ้นเต่า อีกทีนึง แตกสักทีเออย่า อืม ยา ได้ใช้ยาก็เต็มที่ก็ตอนนี้แหละ อุ้ยท่าอะไรอ่ะ เฮ้ยค้าง
変な野郎だ、こいつ。
อุ้ย จะตัวประหลาด อืม เอ้ย อืม สแปม สแปม สแปม
やるなあ、ブー。
ไม่เลยเลยนี่บู ลำแสงขนมหลบก่อนมันจะปล่อยรัวๆ กี่ครั้งเนี่ย เฮ้ยหลบเฮ้ยใกล้ๆหลบยาก เฮ้ย บอกใกล้ๆหลบยากเดี๋ยว นั่นไงว่าแล้ว ยิงสวนเฮ้ย โคตรกวนเลย อุ้ยท่าอะไรเนี่ยหลบไงอ่ะ หลบไงวะ เฮ้ยหลบไม่พ้น เออ โอ้โหอ้ว เฮ้ยมันชะงัก เดี๋ยวเดี๋ยวกดไม่ติด ทำไมกดไม่ติดวะ อ๋อลืมเปลี่ยนภาษาโอ้โหอย่างนี้ก็ได้เหรอ ท่านี้อีกแกต้องหลบให้พ้น เฮ้ยทันทันรอบนี้ทัน ยาน่าจะเริ่มได้ใช้แล้ว เอาอันนี้ก่อน กดผิด ยาเสริมกำลังเอาคิวโอเค เนี่ยแหละซื้อยามา ได้ใช้ช็อตนี้แหละครับ เพราะไม่งั้นสู้ยาก แต่จริงๆจะสู้แบบไม่ใช้ยาเลยก็ได้แต่ว่า ก่อนเล่นผมต้อง ไปปั๊มเวลมาก่อน แล้วก็ไปฝึกท่าเยอะๆกว่านี้เพราะว่าผมไม่ได้ฝึกอะไรเลย อืม อืม ย่า อืม วิ
やっぱすげえやつだ、
โอ้โหอัดเต็มหน้าเลย
ブー。
สแปม สแปม โหมันบ้ามันบ้าเฮ้ย มุมกล้องไม่ดี ลบ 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 อีกแยะ เฮ้ย ใกล้ๆมันหลบยาก เฮ้ย อุ้ย เอ้า คิดว่ามันใช้หมดแล้ว เฮ้ย อ๋อ มันมีระยะ ถ้างั้น เอาไปกิน เฮ้ย หมด หมดมุกแล้วใช่ไหม อืม จ้ะ อืม เฮ้ย ยิงสวน ทีนึง ทันสิวะ เออ กด อือ
まだ
ยังหรอกนะ ยังลุ้นได้อีกเฟ้ยบู
まだまだ行くぞ。うん。
เฮ้ย เอาลืมดู ใช้ท่าอยู่เหรอ สวนดิ เฮ้ย อีกแล้วท่านี้อีกแล้ว มันหลบยากเว้ย ใกล้ๆมันหลบยาก อืม เฮ้ย เอ้า เฮ้ย มาอีกแล้ว หลบ หลบ ซ้ายขวา ซ้าย หมดสักทีสิ เฮ้ย โอ้ เหนื่อยยัง ยังไม่เหนื่อย ยังไม่เหนื่อยแต่กูเหนื่อยแล้ว เย้ย พ้นปะ โอ้ไม่พ้นแน่เลย เฮ้ย พ้นพ้น เหนื่อยใช่ไหม มือโบฮาโซเด ยามชาโซ ทำไมกดไม่ติดอีกแล้ว อืม อืม โห ได้บีเลย ไม่ไหว ไม่ไหว อันนี้ยากจริง แต่ถ้า แต่ถ้าไปเตรียมตัวมาก่อนอะไปอัพเวล ไป ไออัพท่ามาก่อนอะน่าจะไหว
カカロット。
คาคารอต
すごいやつだよお前は。
แกสุดยอดจริงๆนะ
なんとなく分かった気がす
ฉันเริ่มเข้าใจขึ้นมาแล้วล่ะ
る。なぜ天才であるはずの俺が
ว่าทำไมคนที่น่าจะเป็นอัจฉริยะอย่างฉันถึงเอาชนะแกไม่ได้
お前にかなわないのか。守るべきものがあるからだと思う。
ฉันว่าเป็นเพราะแกมีสิ่งที่ต้องปกป้อง
守りたいという強い心が
จิตใจอันแรงกล้าที่ต้องการปกป้องนั้น
得体の知れない力を生み出しているのだと。
ก่อให้เกิดพลังมหาศาลที่ไม่รู้ว่ามาจากไหน
確かにそれもあるかもしれないが、
จริงอยู่ที่มันอาจจะเป็นอย่างนั้น แต่ว่า
それは今の俺も同じことだ。
ฉันในตอนนี้ก็เป็นเช่นเดียวกัน
だがカカロット、
แต่ว่าคาคารอต
お前は違った。
แกแตกต่างไปจากฉัน
勝つために戦うんじゃない。
แกไม่ได้ต่อสู้เพื่อที่จะเอาชนะ
絶対負けないために、
แต่ต่อสู้ไปเพื่อให้ถึงขีดจำกัดเพื่อไม่ให้พ่ายแพ้ต่อศัตรูก็เท่านั้น
限界を極め続けるために戦うんだ。だから
เพราะฉะนั้น
相手の命を絶つことにはこだわりはしない。
แกจึงไม่ได้ยึดติดอยู่กับการ เด็ดชีวิตของคู่ต่อสู้
お前は
ท้ายที่สุดแล้ว
ついにこの俺を殺すことはしなかった。頭にくるぜ。
แกก็ไม่ได้ฆ่าฉัน น่าโมโหชะมัด
戦いが大好きな
เป็นชาวไซย่าที่รักการต่อสู้
優しいサイヤ人なんてよ。
แต่ดันมีจิตใจที่อ่อนโยนแบบนี้เจ้าบ้าเอ้ย
やろう、こっちが本場のカメハメハだ。
นี่คือพลังขึ้นเต่าต้นตำรับ
頑張れ、
สู้มันนะ
カカロット。
คาคารอต
お前がナンバーワンだ。
แกคือ number one